สารคดีสั้นส่งเสริมการมีงานทำ ที่มาของการทำสารคดีชุดนี้ กองส่งเสริมการมีงานทำ กรมการจัดหางาน มีภารกิจหลักที่ต้องดูแลแรงงานนอกระบบจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านคนทั่วประเทศ ทั้งที่ตกงานและว่างงาน ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญ ทั้งนี้ภายใต้มาตรการ สามลด สามเพิ่ม ในหัวข้อ เพิ่มทางเลือกในการประกอบอาชีพ ของพณท่านไพฑูรย์แก้วทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ถือว่าเป็นมาตรการที่สำคัญ ซึ่งนายจิรศักดิ์สุคนธชาติ อธิบดีกรมการจัดหางาน ได้ยึดถือเป็นมาตรการที่สำคัญ จึงมอบหมายให้กองส่งเสริมการมีงานทำ เร่งรัดการดำเนินงาน ภายใต้มาตรการดังกล่าว จึงเป็นที่มาของการจัดทำวิดีทัศน์ชุดนี้ และคาดว่าจะทำให้ทุกท่านที่ต้องการประกอบอาชีพอิสระ หรือต้องการทำเป็นอาชีพเสริม ได้มีงานทำเลี้ยงชีพ และครอบครัว ได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และก่อให้เกิดภาพรวมของเศรษฐกิจภายในประเทศที่ดียิ่งขึ้น